ไปต่อนะจ๊ะ เอาเอา พิสูจน์
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็กลับมาพบกับในเกมเศรษฐีนะคะ คลิปนี้เราก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำการสุ่มเพชร แปดพัน เพชรไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมรดกตกทอดที่เราได้มาจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นชิ้นส่วนการของรวมการ์ดนะคะ เราก็ได้มาประมาณนี้นะคะ รวมแล้วก็น่าจะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใบหรือยี่สิบสี่คู่นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นับดูเอา เราก็จะมารวมการ์ดนะคะ เราก็ได้อัพ เลเวลเต็ม ยี่สิบ ไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาอัพเอาพวกตัวละครนี่แหละที่เลี้ยงกากซากอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามารวมคู่แรกเลยนะคะ ว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราจะสุ่มได้ โอเค คู่แรกจัดไปค่ะ อ๋อ ได้เมอร์คิวรีนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อนะจ๊ะ เอาเอา พิสูจน์เฮ้ย ทุกคน มันอัพรวมกันไม่ได้ ไอหมียืนเท่อเลอเลยตอนนี้ มันได้ A A บวกธรรมดามา เมื่อกี้เราเอา อันไหนไม่รู้ย้อนกลับไปดูเอา โห โอ้ย นี่ไง มันรวม มัน มันอัพแบบมั่วผสมไม่ได้ มันต้องอัพเป็นคู่ โอ้ย ตกใจเลย เสียว่าคู่แรกที่เราจัดไป โอเคค่ะ เรามาต่อ อย่าไปเผลออัพมั่วเหมือนพี่เมื่อกี้นะคะ มันไม่ผสมเหมือนครั้งก่อน มันไม่ผสมเหมือนอีเวนต์ก่อนๆที่เราเคยอัพได้ อันนี้มันต้องอัพเป็นคู่เท่านั้น โอเคค่ะ เรามาต่อ ดูช่วยด้วยนะคะ อย่าให้มันผสมมั่ว เดี๋ยวมันได้ไอหมีมาอีก โอ้ย เมอร์คิวรี โอ้ ดูแล้วเราน่าจะเอาแค่ เอ สี่ มานะคะ ที่อัพไว้ โอ้โห ไอเลอบัง ก็โอเค โอเคอยู่ เราจะได้เคที่หรือเปล่าคะ มาลุ้นกัน หมาป่า โอเค ไม่เป็นไร ทุกคนรวมไปกี่คู่นะคะ ได้ตัวละครไหนที่คิดว่ามันเด็ดสำหรับตัวเองก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะคะ โอเค โอ้ย เหลืออยู่ สี่คู่นะคะ สี่คู่สุดท้าย มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้น หมาป่าทมิฬอีกแล้ว เราได้มาสองตัว อือหือ เป็นยังไงต่อ เป็นยังไงต่อ โอ้ย ได้เมอร์คิวรีมาอีกแล้ว เราได้ไปหลายตัวแล้วนะ สองคู่สุดท้ายค่ะ สองคู่สุดท้าย เอ สาม มาลุ้นกันค่ะ เอ สาม เอ สาม เฮ้ย เมอร์คิวรี เอา เอาไอหมีมาเหมือนเดิมดีกว่าไหม ใช่ เมื่อกี้มันเหลือหนึ่งคู่ที่มันเป็นคู่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัพก่อน เป็นคู่ต่างเดี๋ยวขออัพก่อน เดี๋ยวมันจะได้ไอหมีมายืนอีกใส่แว่นตาโก้เลยมันอะ เหลือ เอ สี่ ไปอัพ เอ สี่ มาอีกรอบค่ะ เราจะได้เป็นสองคู่สุดท้ายของจริงแล้วนะ รอบนี้จะเป็นสองคู่สุดท้ายของจริง อ้าจังได อัพไปแล้ว เป็น A บวกมาเราตกใจเลย ไม่เคยเจอไง หรือว่ามันบั๊กก็ไม่รู้ น่าจะให้อัพเป็นคู่แหละ โอเคมาแล้ว มาแล้วโอ้ย เมอร์คิวรีอีกแล้ว เมอร์คิวรีอะไรมันจะรักขนาดนี้ ไอดีนี้เนี่ย คู่สุดท้าย คู่สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ไอซ์เลอบัง เราได้ไปแล้วนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ได้มรดกใหม่มาประมาณนี้นะคะ มีไอหมีใส่แว่นด้วย เป็นตัวแถม อันนี้คือเจ็บใจมาก เจ็บใจจริงๆ แล้วก็ได้ที่อัพไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ของประมาณนี้นะคะ ที่เราได้เอามารวมกัน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้